สบายดีเด้อพี่น้องมื้อน,นี้กะตามวิถีชีวิตดังเดินของเฮาเนาะยิงกระลอกยิงหนูไว,นะว้นาะมื้อนี้นี่กะมาไปยิงกันหลายคนเลยเนาะสี่ห้าคนเลยนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเราก็มาคนเดียวบอลนี้นะสามคนสี่คนนี้รเราจะเนี้ยไปอีกทางหนึ่งนาะคืนนี้นี่เฮาสิถ้ามีหนูไว้ให้เฮายิงนี่เฮาเสือสิได้นอนบอลนี้เนาะ ถ้าบ่มีนี่กกบ้านเด้อพี่น้องเด้อกบนนี้เป็นบอนที่เฮาตอนนั้นเฮามายิงยิงได้หนูพูใน2ตัวใหญ่ๆเนาะมื้อนี้เฮากสิบ่เฝ้าแล้วเพราะว่าบ่มีมันเลเนาะแต่ดูแล้วกน่าจะยังมีหนูผู้หนูพุ้นที่มานเนาะเฮาก็เลยใส่กับดักปลาไว้บนนี้เนาะ อย่างนี้กะใส่กระดกไ้บนนี้เนาะตอนนั้นห้อมาเขาใส่บนนี้นี่ก็ได้หนูไวยตัวน,นึงแล้วกะได้นหนูหนาเนาะสี่ตัวเลยเนาะ

慢点。 สบายดีตอนเช้าเด้อพี่น้องตอนเช้านี่กะมีเดไปยามกับดักของเฮานะเล้กกะกับบ้านไปเด้อเพราะคืนนี้เลยกะเมื่อวานนี้กะบรยเรื่องเลยเนาะยิงได้เต็มหนูไวทุหนึงนะเสียหักคนนี่กะถือว่าพอ,อย่างกินเลยกันแล้วเนะ ไปลุ้นนำกับดักของเขานะว่าสิได้หนูไหวหรือว่าหนูหนาผู้นี้ได้จักตูนะสุดยอดเลยเด้อพี่น้องทำซากบ้านเหาเนาะนี่ทะเลหมอกสุดยอดเลยตอนเช้านะพี่น้องเนาะเข้าป่าตอนเช้านี่กะเป็นนิดเลยนะ กระเตะสองตัวเนาะนี่ตัวนี้บวดักเนาะนกระดักนี่ก็ได้กระเตตัวนึงเนาะบนนี้นี่ก็ถือว่าป้ามันดึงลงบนนี้เลยเนาะเตะบวดักเนาะนี่กินแล้วเตวะบวดักเนาะเสียดายเนาะ ก็ได้กระเตยสองตัวก็ถือว่าโอเคแล้วว้ายนูไว้หนูไว้ยังบดตายเลยตรงนี้เนาะตายแล้วตายแล้วคิดว่ายังยังบดได้หู้ ตัวนี้ก็ือว่าใหญ่แเลยวนะหญ่แเลยเนาะนการลุ้นไปตัวต่อไปเนะววาะเพราะยังอีกหลายกับดักเลยเนาะ<อ>ตัวนี้ดักแล้วบบได้เนาะตัวนี้ก็ได้ตัวนึ้งเนาะ Ừ. cặp đặt cái đấy tự nhiên đó ừ. sự do này tủ mất cái nhầy nổ nó nổ làm từ ngày nó ใส่สามกำดักตีได้ส่งตัวเนาะก็ถือว่าโอเคแล้วสุดยอดเลยนะคิดว่าเป็นหนูหวายหุ่งตีบุ๊มแมทเนาะหนูท้องเขานะเดี๋ยวน,นะน,นะน,นี้เนาะอ๋อเกี่ยวเป็นหนูไวายเป็นหนูท้อนะนะงเขาน,นะเด้อพี่น้องนี่นะเดี๋ยวนี้แกเดินทางกลับบ้าน้ะเด้อ เมื่อคืนนี้ก็ยิงบดได้เลยจากตัวสี่คนเนาะนอนในคืนหนึ่งบดได้อย่างเลย